สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ เรามีของเล่นนะครับ เด็ดๆมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นี่เจ้าตัว HAMMER H2 นะครับ สุดยอดมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่ HAMMER H2 เป็นรถบังคับไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่ให้ดูนะครับ โอ้โห คันใหญ่มากๆครับเพื่อนๆ ก็เป็นสเกล1:10นะครับ ทุกทีส่วนใหญ่เวลาผมรีวิวนะ จะเป็นสเกล1:16 1:14 1:18 นะครับ หรือ1:20 นะครับ แต่คันนี้นะครับ1:10 ครับ โอ้โห ใหญ่มากครับอย่างกับ1:8 เลย เป็นรถบังคับกึ่งโมเดลกึ่งรถบังคับนะครับ คือเป็นรถบังคับที่เหมือนรถโมเดลเลย มีห้องคนขับ แล้วก็มีเป็น body แข็งนะครับ ไม่ใช่เป็น body อ่อนๆ เหมือนรถบังคับทั่วไปนะครับ คันนี้คือตั้งโชว์เป็นโมเดลได้เลยนะครับ สินค้าเป็นลิขสิทธิ์แท้ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับรถบังคับนะครับนี่ HAMMER H2 ครับ เราไปแกะกล่อง Unboxing กันเลยดีกว่านะครับ ไปชมกันครับ Let's go เย้ HAMMER นะครับ HAMMER H2 นะครับผม H2 เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันนะครับสเกล1:10 ครับ body แข็งนะครับเพื่อนๆนี่เป็นรถบังคับที่สวยงามมากๆครับ แล้วก็มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับ นี่ โอ้โห เท่มากๆเลยครับเพื่อนๆ เป็นรถที่ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบอกนะครับว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เป็นรถสเกลนะครับ มันไม่ใช่รถบังคับอย่างเดียว คือมันจะเป็นแนวสเกลด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูใน YouTube บ่อยๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพวกฝรั่งนะครับ เขาจะแกะเอา body ตัวนี้ครับเนี่ย เอาไปลงกับรถสเกลคันหลายๆหมื่นนะครับ แต่คันนี้นะครับผมคุ้มค่ามากๆครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่ ว้าว สวยงามครับ เป็น body แข็งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูกับขนาดนะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดกันวัดกันดูนะครับ นี่คือ1ไม้บรรทัดนะครับ ผมวัดไปแล้วนะครับ โดยประมาณก็คือ47เซนนะครับ คันใหญ่มากครับเพื่อนๆ ความยาวถึงประมาณ47เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูความสูงกัน ความสูงนี่ก็เกือบ20เซนเลยนะครับ โอ้โห เท่มากๆครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจากคำถามนะครับว่ามีแบตเตอรี่ที่ชาร์จไหม มีนะครับ ขอบอกเลย มีให้ครบเลยครับเพื่อนๆ เราแกะมาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นหน้าตาของรีโมทนะครับ ประมาณนี้รีโมทนี้ก็จะมาเป็น เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเหมือนรีโมททั่วไปนะครับ เป็นเลี้ยวมอเตอร์นะเพื่อนๆไม่ใช่ servo นะครับเพราะว่าคันนี้จะแพงที่ body แล้วก็งานลิขสิทธิ์นะครับเป็นงานลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งกันดู ว้าว ประมาณนี้นะครับมีไฟหน้าด้วย ว้าว คือ การเซตเกียร์นะครับที่ผมเห็นนะครับ เขาจะประมาณว่าเซตเกียร์มา จากวิ่งจากช้าไปหาไวนะครับ นี่ เท่มากครับ มีไฟหน้าด้วยนะครับ ไฟท้ายล่ะมีไหมเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกัน นี่มีไฟท้ายด้วย แล้วก็ ตรงห้องคนขับนะห้องคนขับเนี่ยเขาก็จะมี เหมือนจริงมากครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวซูมเข้าไป เห็นไหมโอเค ว้าวเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ เท่มากๆเลยเดี๋ยวมาดูห้องคนขับข้างหลังนะครับด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูเลย ว้าวดูเบาะนะครับโอ้โห เหมือนจริงครับงานละเอียดสวยงามมากๆเลย ตัวนี้ ว้าว body แข็งนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็เป็นสี metallic นะครับเหมือนรถโมเดลเลยครับจริงๆมันเป็นกึ่งรถโมเดลกึ่งรถบังคับเลยนะ ผมคิดว่ามันเท่มากๆครับ Hammer นะครับ H2 นะครับ H2 หรือ S2 นะครับนี่ เท่มากๆครับโอเคเดี๋ยว เราลองมา วิ่งกันต่อนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันเวลามันเลี้ยวมันมีเสียงอีดอะไรเงี้ย เนี่ย แบบนี้นะให้ดู เนี่ยเวลาผมเลี้ยวนะครับ คือรถคันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเขาทำระบบ safety มาดีมากครับกันเฟืองรูดนะครับเพื่อนๆ เวลาที่เราเลี้ยวไปจนสุดนะครับแทนที่เฟืองมันจะหยุดอยู่กับที่นะครับเขาก็จะปั่นฟรีไปเรื่อยๆครับกันเฟืองรูดนะครับ เนี่ยเขาจะค่อยๆวิ่งจากช้าไปหาไวนะครับ โอ้ย <laughs> โอ้โหแรงแรงมาแรงเหลือเกิน เนี่ย ผมว่าแรงแรงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าช้านะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเขาออกตัวเขาทดเกียร์มาเป็นเกียร์ปานกลางไง เวลาเราวิ่งมาเราก็ต้องให้ระยะทางเขานิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้ครับ เป็นรถบังคับนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆรถบังคับที่เป็นสเกล1:10แล้วก็เป็น body แข็งนะหายากมากนะครับคันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผม แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ได้เหมาะกับเอาไปลุยอะไรมากมายนะมันเหมาะกับรถที่คนที่ชอบแนวหล่อๆเก็บสะสมอะไรเงี้ยมากกว่านะครับคันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสำรวจนะครับเก็บตกนะครับช่วงล่างนะ ช่วงล่างนี่นะครับเห็นไหมนี่เราแกะมาแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับ เขาจะแถมแบตเตอรี่กับที่ชาร์จมาให้เลยนะ โอ้โหแบตเตอรี่นี่ก้อนใหญ่มากครับเพื่อนๆเล่นได้นานแน่นอนอย่างนี้นะเห็นไหมครับเนี่ย สุดยอดมากครับ คันนี้ ทุกทีถ้าเวลาเพื่อนๆเห็นนะแบตเตอรี่มันจะแค่ก้อนสั้นๆนะแต่คันนี้โอ้โหผมว่าคุ้มจริงครับ โอเคนี่ก็เป็นการรีวิว ช่วงล่างนะครับแบบนี้นะครับเจ้า Hammer นะครับนี่ สวยงามครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับสามารถโทรสั่ง Hammer นะครับ H2 นะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะนี่ให้ดูชัดๆซูมกล้องก่อน โอเค โทรสั่งได้เลยกับทางร้านแมดทอยนะครับที่เบอร์นี้เลยนี่ขึ้นหน้าจอแล้วฟับ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับเย้ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด โอ้โหสุดยอดเลยครับ ว้าว นิ่งมาก ว้าว โอ้โห นี่